ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว ยอดกล้วยทอดสองถุง ตดยังไม่ทัน ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่ง ตดยังไม่ทัน ตดยังไม่ทันหายเหม็น ตด ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็น ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหว้โรนัลโดยังเคารพมึงกันจบไปดีกว่า ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว ระดับกูนี่เบ็คแฮม ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหว้โรนัลโดยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่า